ครับพี่น้อง นี่เดินไปทำงานครับยามมื้อเช้า เดินไปทำงานวิวบรรยากาศ นะครับประเทศรัสเซีย ติดไฟแดงมีไฟแดงคนเดินครับ เดินไปทำงานวันจันทร์ครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่ ยามมื้อเช้าบรรยากาศดีๆครับ บรรยากาศดีๆตอนเช้า หนาวลมจักหน่อย อากาศกำลังดีครับ หนาวลม โอ้ยรถติด วันจันทร์รถก็เยอะ รถวิ่งเต็มเลย อากาศหิมะกำลังละลาย ครับ ใบไม้กำลังจะออกลมพัดวิวยามมื้อเช้าครับ หนาวลม มือแข็งเมิด หิมะละลายแล้ว อากาศกำลังดีครับ มันเช้าๆเดินไปเฮ็ดงาน ร้านโรงแรม อากาศดีกำลังก่อสร้าง กำลังจะสร้างตึกอีก อากาศดีครับ เดินยามมื้อเช้า นี่บ้านหยังเนาะนี่เนาะบ้านนกเนาะ บ้านนกหรือบ้านคน เรียกบ้าน ท่อนไม้ เอาท่อนไม้เฮ็ด เอาท่อนไม้ทำ บ้านนกหรือบ้านคน อากาศดี เหมือนฝนจะตกเลยยามมื้อเช้าบรรยากาศ เช้าเหมือนฝนจะตก อากาศดีครับ แล้วฝนสิตกยามมื้อเช้า แดดกำลังออก เรื่องแดดก็สิออกฝนก็สิตก เดินไปทำงาน อากาศดี นี่ต้นหมากแอปเปิลน้อย แอปเปิลน้อยมันแห้ง แอปเปิลน้อย มีหมากอะไร เช้าที่สดใส โอ้ยหนาวเย็นมือ บ้านทรงเก่าครับ บ้านทรงเก่า รัสเซีย บ้านทรงโบราณ บ้าน เก่า ร้านขายเสื้อผ้าสวยหรู นำข้างทางก็บ่มีดอกร้านตำบักฮอกบักหุ่งปิ้งกอกปิ้งไก่ บรรยากาศบ้านเขาเจ้า บรรยากาศดีครับ บ่ฮ้อนคือจั่งบ้านเฮาบ้านเฮาช่วงนี้กำลังหน้าร้อน รัสเซียบรรยากาศกำลังดีครับ ที่เมืองตุมเมน เมืองตุมเมนของอากาเดียครับ ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายแฟชั่น ถือโทรศัพท์มือแข็งหมดแล้ว พี่น้องเอ้ย มือแข็งหมดแล้วครับ หิมะเขาบ่ได้มาเก็บหิมะ มาหลาย หิมะเยอะหิมะเยอะ ครับจะข้ามไฟแดงแล้ว อ๋อข้ามไฟแดง ครับจบคลิปไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปฮอดหม้องเฮ็ดงานแล้ว บ๊ายบายครับ